ประกาศให้เขารู้เลยว่าเราชื่ออะไร
คุณทองจ้า
คือว่า องค์ราชบุตรกำลังจะบอกว่า
ขุนทอง อะไรวะนี้
พระองค์ท่านเนี่ยชอบดูการ์ตูนเจ้านกขุนทอง
เฮ้ย
การ์ตูนเจ้านกขุนทอง
ตอนเช้านะ
กี่โมง
6 โมง
เอ๊ะรู้ได้ไงอ่ะ
ช่องเจ็ดดูทุกวันเลย
รู้อ่ะอรุณอรุณเบอร์ฟ้า โลกาโบย
เด็กออกหากินแล้วแจ่มใสเราเบิกบานอีกแล้ว
ออกหา เนี่ย กลับบ้านเลยพ่อตาปัญญาอ่อนไป
เวลาไม่เข้าเข้า
ปัญญาอ่อน
ตาม
อ๋อหยอกเอง
คนชอบดูนี่ไงท่านราชครูราชบุตรเขยของเราเดินทางมาถึงแล้ว
ขอเดชะฝ่าบาท กระหม่อมฉันสังเกตกิริยาและยามารยาทและคำพูดเนี่ย กระหม่อมฉันคิดว่า เป็นตัวปลอมพระเจ้าค่ะ
สามหอย
หาว
ขาว
เจ้าอย่ามาพูด ฉันดูแล้วฉันว่าไม่ใช่
ฉันว่าเราเป็นตัวปลอมอย่างนั้นเลย
ถ้าเกิดว่าเราปลอมเจ้าก็ปลอมถ้าเราไม่ใช่เจ้าก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ราชบุตร
ไม่ใช่ผู้ชาย
สัตว์
เฮ้ย เขาบอกว่าเงียบสงัดเลย เงียบสงัด
ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าข้าพเจ้าสองคนเป็นตัวปลอมนั่นแหละก็ข้าพเจ้ามีหลักฐานที่จะให้พระองค์ท่านทรงทอดพระเนตรดูจะทรง
คนที่ไหนเนี่ย อะไรอ่ะ
เอกสารลับสำคัญ ทรงทอดพระเนตร
ก็เราจะเปิดดูแล้วแบบนี้แล้วกันนะ ข้าพเจ้าสิงหราช ขอฝากลูกชายพนุวัฒน์กับมหาเล็กรัชดา ให้ธรรมราชาดูแลเพื่อเข้ามาพิเศษสมรสกับอารยา ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี่คือตัวจริง ลงนามสิงหราช เฮ้ย ไอ้หนู เก็บไปทำไมล่ะลูก
ขอเดชะว่าที่พ่อตาเอ่ยถ้าเกิดว่ากระดาษเล่มนี้สมุดเล่มนี้หายไปในกระหม่อมฉันสองคนต้องหาไม่แน่พระพุทธเจ้าค่ะ
เมื่อเขาพูดแบบนี้กันเหรอ อ่ะไอ้หนู ในเมื่อยืนยันแล้วว่าเป็นตัวจริงมาถึงเมืองพ่อทันทีเขาเรียกว่าก้นถึงฟากปากถึงข้าวอยากจะเสวยอะไรบอกพ่อมาได้เลยลูกเดี๋ยวพ่อให้นางสนมจัดการให้นะเดินทางไปไหนกินข้าวกินน้ำสักหน่อย
ได้เลยพระค่ะเสด็จพ่อ
ไอ้เดี๋ยว
พ่ออยากจะเสวย
เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋ออันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ในการพูดของราชบุตรเขยพระเจ้าค่ะ
หรือเปล่า
เขาเป็นคนเสียงหล่อ
ใช่แล้วพระค่ะกระหม่อมท่าน จะบอกให้เสด็จพ่อรู้ว่ากระหม่อมที่อยากจะเสวยอะไรนะพระค่ะ อ๋อ
กาญจนา
มีสีหมึกไม่เอามาทาลิ้นหน่อย
เฮ้ยไม่ได้ร้อนใน ฟังรู้เรื่องไหม
ไม่เคยรู้เท่าไหร่
อ๋อเสวยอะไรลูก
กระหม่อมฉันจะพูด ช้าๆแต่ไม่ให้เสด็จพ่อ
เออใช่ดีแล้วลูกดีแล้ว
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย ยำอัณฑะปัสสาวะอาชานะพี่ค่ะ มีไหมเนี่ยค่ะ
กาญจนา
เพคะ
ไอเมนูนี้เมืองเราพอมีไหม
หนูจะฟังแล้วงงไม่รู้ว่าสั่งอะไร
เออพ่อคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วลูกสั่งเป็นอย่างอื่นแทนใช่ไหม
มันก็มีทุกเมืองอะเนี่ยหมอพ่อ
เมืองพ่อไม่มี
ยำอันทะปัสสาวะอาชามี
ไม่มี อะไรอะลูก
อ่ะยำก็คือยำอันทะก็คือไข่ปัสสาวะคือเยี่ยวอาชาคือม้าพระองค์ท่านอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพระเจ้าค่ะ ยำอันทะปัสสาวะอาชา
ใช่แล้วแม่ค่ะเสด็จพ่อ
โอ้โหถ้าบอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกพ่อก็รู้แล้วลูก
ได้เลย
ง่ายๆเมนูแค่นี้เดี๋ยวให้นางสนมทำให้นะเอาเมนูอื่นดีกว่าไหมลูก
ได้เลยแม่ค่ะ
มันง่ายไป
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย พระสอสัตว์สี่เท้าเจ้น พระภูมิเจ้าที่
อะไรนะลูก
พระเกศา
เออ
เปียกขบ
ฮะ
ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
มัจฉา
โอ้
แหมสวยจังเลย สถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือ
เออ
ผลไม้รวมเรียกเสด็จพ่อ
อะไร เอาละ
เย้ยไปเจียนกู
นครอั
มีไหมเรียกอ๋อ
เราไม่เข้าใจแต่เดี๋ยวมีคนแปลให้ รัชดาลูก ราชบุตรเขยเราอยากเสวยอะไร
ขอฟังอีกรอบไปดูที่จะเหมือนเดิมไหม
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย พระสอ สัตว์สีเท้าเจ้นพระภูมิเจ้าที่พระเกศาเปียกขบ ไปก่อนนะ มัจฉา แม้สวยจังเลย สถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือ ผลไม้รวมเรียกว่า
เอาทีละปอกนะ เว้ยเนี่ยทีละปอก
อธิบายสิ
พระสอ
เออ
ใช่
นะ
ใช่
คอนี่คอเลย
ใช่
พระสอคอ อะไรต่อ
ผัดสีเท้า
สัตว์สี่ขา
เออ
ลา ถูกไหม คอลานะเจนนี่ตรงตัวเลยคอละเจน อะไรต่อ
พระภูมิเจ้าที่
เฮียอะไรเนี่ย
มึงก็ค่อยๆแปลสิ
พระภูมิ พระภูมิเจ้าที่ด้วย พระภูมิเจ้าที่ อะไรก็กระซิบบอกกัน
แปลไม่ได้ถือว่าเป็นตัวปลอมนะคุณต้องแปลให้ได้นะ
คอลลาเจนพระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ก็ต้องสาร
เออ
ข้างล่างเขายังรู้เลยนะ
คอลลาเจนสาร อะไรต่อ
พระเกศาเปียกขกมาเพียค่ะ
คอลลาเจน สาร
พระเกศาเปียกขบ
พระเกศาสารผม นึกยังไงจะกินพระแม่ธรณีอ่ะ สาร
ไม่แปลสิเดี๋ยวเขาก็รู้ว่ามันเป็นตัวปลอมเนี่ย
อะไรนะมึงก็กระซิบกูที่
สารสกัด
เอาสารสกัด
ตัวซาพระเกศาเปียก
เอาพระเกศาเปียกสากด้วย คอลลาเจนสารสกัด
เออ
แดกกระซิบพระ
ให้หนู มาแปลให้พ่อฟังก่อน เฮ้ยโอ้โห
โอ้
เฮ้ย
เมียผม
มึงนี่ทะลึ่งตึงตังยังไงคอลลาเจนสารสกัด
คอลลาเจนสารสกัดอะไรต่อ
ไปก่อนนะ
สารสกัด bye bye
เฮ้ย มันมีที่ไหนล่ะ
จาก
จากคอลลาเจนสารสกัดจาก
มัจฉาสวยจังเลยสถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือพี่ค่ะ
ปลาแซลมอน
เออ
มึงรู้ได้ไงว่าปลาแซลมอน
มันน่าจะมีอันเดียวนี่แหละ
แหมสวยจังเลย
เอาแหมตัวจะมาแซวไงแซว
แซว สถานที่เที่ยวทางภาคเหนือ
เอาม่อนไง
เออ
ม่อนเหนือม่อนแจ่ม
เออ
รวมกันเป็น
ยังไม่จบ ยังเหลืออยู่
แหมมั่นใจขึ้นมาเชียว
ยังเหลือ ผลไม้รวมอ่ะพี่ค่ะ
เออ
พระองค์ท่านอยากเสวย คอลลาเจน สารสกัด ปลาแซลมอน ฮะ อ๋อรสอะไรนะ
ผลไม้รวม
นั่นแหละแดกไปเถอะ
เฮ้ย คุณต้องแปลได้สิผลไม้รวมเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษนะ
โอ้นี่ไง
เออ
ผลไม้รวมภาษาอังกฤษอะ
เออ
Tiger Fruit punch แหมแกงอำ
เอออยากจะเสวยคอลลาเจนฟุตพลันเหรอลูก
ใช่แล้ว
ขอเดชะ หม่อมปวดหัวมากเลยวันนี้ หม่อมอยากเหวยมั่ง
อยากเดี๋ยวฟังเขาก่อนดิเผื่อเขามีอีกสักเมนู
จะเอาอีกเหรอ
ไม่มีแล้วพี่ค่ะ
เราเล่นเราเล่น จะเราอยากเสวยด้วย
อยากเสวยอาหารอีสานเลย
โอ้โหอาหารอีสานแม่ครัวเมืองพ่อถนัดส้มตำ
ไม่เอาแสบท้อง
น้ำตก
น้ำตกก็ไม่กินนะ
ลาบ
ลาบไม่เอาเลยไม่ได้เลย
แล้วหนูจะเอาอะไรลูกอาหารอีสาน
หนูอยากกินเด้าเงียบ เด้าเงียบ
เมืองเขากินแปลกๆทั้งนั้นเลย
มี
ไม่มีลูก
เด้าเงียบนะ
อาหารอีสานพ่อไม่รู้จักก็น่าเงียบเนี่ย
มี
ไม่มี
พระเจ้าค่ะ
อะไรล่ะลูก
ซอยจุ
อีบ้า